สวัสดีครับ สวัสดีครับท๊อปแท็ปครับ
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงกับการมาร่วมงานวันนี้
งานวันนี้ ก็ดีใจครับผมขอบคุณนะครับเอ็มสเฟียร์เขาได้เคยเอ็มสเฟียร์นะครับที่ชวนผมแล้วก็น้องเฟิร์สมานะครับก็ ได้ยินไหมครับได้ยินโอเคโอเค
ไอ้
ก็งานยิ่งใหญ่มากจัดอลังการมากแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่มา hang out กับเพื่อนๆได้เยอะนะครับผมเพราะว่าบรรยากาศดีมาก
แสดงว่าเราไปเดินดูมาทั่วแล้ว
ไปหมดแล้วครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่มีพื้นที่แบบนี้เลย
อ่า
นะในประเทศเนาะแล้วก็ที่แบบเปิดกว้างแล้วก็ดูแบบเอ้ยเป็น open air มา hang out กับเพื่อนได้อย่างเงี้ยครับ
แล้วมัน
ดี
ทำเลที่ตั้งมันก็อยู่
ทำเลที่ตั้งดีครับ อยู่ตัวเมืองเดินทางไม่ยากเลยครับผม
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสบายๆ แล้วก็อยากช้อปปิ้งต่อก็ช้อปปิ้งได้มีครบทุกอย่างเลยครับ
อ่ะก็จะตอบโจทย์วัยรุ่นรุ่นใหม่กับงานมา
ใช่ครับ แน่นอนตอบโจทย์รุ่นใหม่ครับผม แล้วก็เปิดดึกด้วยใครชอบสังสรรค์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือมาได้เลยครับผมที่ EM WONDER ครับ
รับได้ขา
ครับ
หายหน้าหายตาไปตั้งพักเลยนะเราไม่เจอหน้าเจอตาตามหน้าสื่อกันเลย
ใช่ครับผม
ไม่แอบทำอะไรมา
ครับผมช่วงปีที่แล้วครับก็ตั้งใจทำธุรกิจมากๆครับกำลังนำเข้าสินค้าตัวหนึ่งที่มาจากต่างประเทศแล้วก็มาต้องดำเนินการหลายอย่างเยอะมากๆใช่ก็เลยเรียกว่าเอาเวลาทั้งเกือบทั้งปีไปจัดการงานตรงนั้นเลยครับแต่แล้วก็ตอนเนี้ยก็จะเพิ่งได้เซ็นค่ายใหม่ไปครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เด็กในค่ายก็เล่นกันนี่แหละครับใช่ครับแต่ยังขอประกาศ
อ่า
100%ไม่ได้ว่ายังว่าอะไรยังไงครับแต่มีโปรเจกต์ใหญ่กำลังรออยู่ครับผม
ขอไปลงรายละเอียดเรื่องธุรกิจโปรเจกต์ธุรกิจหน่อยที่หายไปทำมาที่บอกว่าไป
อ่า
ไป
ผมเราได้ใช่ไหมฮะอ๋อเราครับก็นำเข้า
แบบ เราได้แล้วได้
product ที่เป็นแบบอุปกรณ์การแพทย์ครับ
เอา
เข้ามาในประเทศไทยใช่ครับก็เป็นอุปกรณ์สามารถ home beauty ไว้สามารถนวดหน้าที่บ้านได้ ครับผม
เราเห็นช่องว่างตรงไหนที่คิดว่าธุรกิจตอนนี้มันน่าจะ run ไปได้สำหรับบ้านเรา
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะดูดีขึ้นใช่ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับบางคนอาจจะมองว่าการไปคลินิกแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะใช้เวลามากเกินไป แล้วก็ต้องว่างต้องวันที่ว่างเท่านั้นถึงจะไปได้ แต่เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยฮะสามารถนวดที่บ้านได้ทำทุกวันแล้วสามารถเห็นผลได้เหมือนการเป็นการที่เราออกกำลังกายหน้าของเราทุกวันใช่ครับเหมือนออกกำลังกายร่างกายครับอยากมีกล้ามมันก็ต้องออกกำลังกายถูกไหมฮะอยากหน้าเรียวหน้าแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายหน้าเช่นกันครับ
เรียกว่าตัวเครื่องครบจบในเครื่องเดียวไม่ต้องไป
ถูกต้องครับครบจบในเครื่องเดียวเลยครับไม่ต้องไปหาหมอได้เลย แล้วก็ขายอยู่ที่คลินิกด้วยครับผมก็จะวางขายอยู่ตาม
อ่า
สถานที่หัตถกรรมทั่วไปเลยที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์นะครับใช่ครับ
แสดงว่ามันเป็นเครื่องมือมันเปรียบเสมือนเครื่องมือทางการแพทย์เลย
ใช่เป็นเครื่องมือทางการแพทย์
มันคุณภาพมันได้ขนาดนั้น
ที่ใช้ที่เองที่บ้านได้ ครับผม
แสดงว่าคุณผู้ชายที่สามารถแบบไม่ต้องกังวลเลยเรื่องคุณภาพของมัน
ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพครับผ่านอย.มก.ประเทศไทยแล้ว 100%ครับ
คิดว่าธุรกิจตัวนี้มันจะรันไปได้ขนาดไหน
ก็ต้องลองดูกำลังเปิดตลาดอยู่แต่คิดว่าน่าจะได้ดีนะครับผม
ความคาดหวังของเราอยากจะ
คาดหวังก็ค่อนข้างคาดหวังให้สามารถแบบขยายไปเป็นแบบอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถทำที่บ้านได้เช่นกันนวดหน้าอาจจะมีเกี่ยวกับอุปกรณ์เรื่องผมอุปกรณ์เรื่องปากอะไรอย่างเงี้ยครับมีมันไปได้เยอะมากจริงๆครับก็หวังว่าจะสามารถขยายเป็นเรื่องอนาคตได้อยากเป็นแบบบริษัทใหญ่ๆเป็นเครือใหญ่อย่างเขาบ้างใช่ครับ
บริษัทเริ่มไปได้แล้วก็เริ่มจะเริ่มกลับมาวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับผมซึ่งตอนนี้ก็ มีเรียกว่า confirm แล้วครับ confirm แล้วแต่ยังขอไม่แบบพูด100%เพราะว่าเดี๋ยวจะถือว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมัน spoil ออกไปนะครับผมก็ นั่นแหละครับเป็นมีหนึ่งเรื่องที่ confirm แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นซีรีส์แบบ วายนิดนึง ครับผมเป็นผู้ใหญ่ในค่ายค่ายหนึ่งชวนมาเหมือนกันครับก็โปรเจกต์จะเริ่มช่วงปลายปีนี้ครับก็เดี๋ยวถ้าข้อมูลครบถ้วนเมื่อไหร่จะรีบมาบอกทุกคนนะครับ
เราห่างหายไปพอสมควรกลับมาต้องเคาะสนิมเรื่องการแสดงไหมครับ
เอ้ยจริงๆก็ถามว่าก็นิดนึงเราก็ต้องแบบไปเรียน acting เพิ่มนิดนึงครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องมีคู่แล้วก็ต้องแบบจับคู่แบบ
เออ
เข้าคู่ acting กับคู่ใช่เพื่อแบบเรียกว่าทำให้เราสองคนสนิทกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจเคมีด้วยกันมากขึ้นครับผม
ว่ามัน
ครับ
แต่เรื่องของการแสดงนี่ยังไงก็ยังได้อยู่
สบายมากสบายมากไม่ค่อยห่วงเรื่องการแสดงครับผมเราจะไปซีเรียสเรื่องบทมากกว่าเราอยากจะได้บทที่มันค่อนข้าง ไม่ซ้ำเดิมอยากได้อะไรใหม่ๆแล้วอยากให้คนที่ดูเราเนี่ยได้เห็นอะไรใหม่ๆออกไปครับผม
มันยากขึ้นไหมในการที่จะต้องเลือกบทที่แบบว่าเราไม่เคยได้เล่นมาก่อนหรือว่าคนเราไม่เคยคนไม่ติดภาพเราในรูปแบบนี้มาก่อน
โอ้ยจริงๆจริงๆก็ยากนะครับเพราะว่าบทแต่ละบทมันก็มีเรียกว่า background มีเรื่องราวของมันเยอะก็คือต้องนั่งทบทวนแล้วก็นั่งทำการบ้านกับมันเยอะมากครับกับแต่ละบทใช่ครับซึ่งเรื่องหนึ่งที่กำลังได้เล่นไปเนี่ยกำลังจะได้เล่นเนี่ยบทก็ค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแน่นอนไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับใช่ครับ
จะเริ่มไปภายในปีนี้โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์ทั้งสองโปรเจกต์นี้ภายในปีนี้ทั้งคู่เลยครับ
แสดงว่าเราจะมีโอกาสได้ดูไหมจริงๆแล้วอะ เราจะมีโอกาสได้ดูไหมถ้า
โอกาสได้ดูเหรอ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับผู้กำกับแล้วก็แบบทีม production เขาแล้วแหละ ผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยอาจจะได้เห็น teaser ตัวเต็มอะไรอย่างเงี้ยภายในปีนี้แหละครับ
แต่แฟนๆที่คิดถึงท๊อปแท็ปก็มีโอกาสได้เจอท๊อปแท็ปบ่อยขึ้นหลังจากที่แบบไม่ค่อยเห็นหน้าตา
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ได้เจอกันบ่อยขึ้นแน่นอนครับผม ก็พวกนี้ก็พยายามออกมาเจอทุกคนบ่อยขึ้นครับผม <laughs> ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่แบบมายังคงสัมภาษณ์ผมอยู่
แต่เราเรื่องงานเพลงล่ะที่แบบตัวเองยังอยากทำเพลงอยู่
งานเพลงก็ตอนนี้ก็อยู่ plan อยู่ครับผมแล้วก็กำลังคุยกับทางบริษัทครับว่าตัวเพลงเนี่ยจะออกมาเป็นประเภทไหนแบบควรมีท่าเต้นหรือแบบเป็นเพลง beat ประมาณไหนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดการอยู่เลยครับ นะฮะ
เรียกได้ว่าระหว่างงานแสดงกับงานเพลงเราได้เห็นชิ้นงานไหนของเราก่อน
ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นงานแสดงก่อน
เออ
เพราะตอนนี้งานแสดงได้เริ่มไปแล้วงานเพลงกำลังอยู่ในขั้นตอนในการสร้างอยู่ครับ
แต่ว่าเพลงก็ยังแบบมั่นใจว่าปีนี้เราจะได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ ใช่อยากทำครับผมแล้วก็แน่นอนก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผมอยากทำเช่นกันครับผมไม่ว่าจะเป็น เนื้อเพลงหรือ MV หรือว่าท่าเต้นอะไรต่างๆ choreographer ก็คิดค่อนข้างคิดไว้เยอะมากพอสมควรครับ
สำหรับโปรเจกต์นี้เราได้เตรียมตัวไปถึงประมาณแบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับงานเพลง
ตอนนี้งานเพลงของทางของค่ายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 40-50% ครับผมยังไม่ได้คืบหน้าขนาดนั้นแต่ก็เรียกว่าตั้งใจทำเต็มที่ครับ
อ่าสุดท้ายงั้นให้ทำนับฝากแฟนๆรอติดตามทั้งงานเพลง
ครับผมก็ท๊อปแท็ปจิรกิจนะครับก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผมทั้งผลงานเพลงและผลงานแสดงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารก็ไปติดตามได้เลยครับในช่องทางโซเชียลมีเดียของผมนะครับผมท๊อปแท็ปจิรกิจนะครับ
งานแสดง
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ